อันนี้วัวรุ่น ตัวผู้
เปลือกล้าง ยีสต์ เปลือกล้างหมักยีสต์ ใส่เพิ่มสักหน่อย
ตัวนี้ ตัวนี้ท้องแล้วใช่ไหม ท้องแล้ววัวท้องก็กินได้ อันนี้ ตัวผู้รุ่น อันนี้วัวสาว วัวสาว อ่า นี่ก็สาว สาวรอผสม
ดู เนี่ยเฉยๆยังไม่ได้ใส่อาหารเนี่ยเปลือกมันเฉยๆ
อ่า อันนี้เปลือกมัน เปลือกมันเฉยๆนะคะ ยังไม่ได้ใส่อาหารนะเนี่ย อ้าวค่ะ แม่ถ่ายแป๊บเดียวลูก แม่ถ่ายแป๊บเดียว โอ้กลัวกล้อง
ก็อย่าเข้าไปใกล้ดิก็ซูมเอาดิ
มาลูกมา มาเร็วเร็ว นี่นะคะ
อาหาร อาหารก็ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะอ่ะลูกอ่ะนิดเดียว ลงมา
ล่อให้มันกิน
อย่างนี้ลูกอ่ะ อ่ะ
อ่า ล่อให้มันกิน
ไม่ปกติ ไม่รอมันก็กินอยู่แล้วแต่เรา ให้อาหารไปด้วยเพิ่มนิดหน่อยเป็นอาหารป่น นิดหน่อยนี่ตัวผู้น้อย
อันนี้ตัวผู้ อันนี้สาว สิบห้าสิบหก อันนี้ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบพร้อม พร้อมผสม <laughs> สิบแปดถึงยี่สิบ ตอนนี้ผสมผ่านแล้วนะคะ
นี่ นี้ผสมผ่านไป สองรอบแล้วเกือบสองเดือนแล้ว
นี่ประมาณสองเดือน
เดือนกว่า สองเดือน
ผ่านแล้ว
นี่ตัวนั้นแหละลูกมันเนี่ยบอกเขาด้วยนะ
อ่าตัวผู้เนี่ยลูกมัน
ตัวนั้นก็ลูกมัน
ตัวนี้ลูกมันตัวนู้นก็ลูก
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆกินมาตลอดนี่มาดูตัวนี้งวมีลูกอ่อนนี่
อ่าอันนี้แม่ลูกอ่อน
ลูกอ่อนกินได้ กินได้สบาย
เพิ่งออกได้หนึ่งเดือน กินลูกเร็วๆ กินกินกิน
นี่ตัว ตัวนี้ นี่พิเศษอันนี้ลูกสาวพิเศษ
อ่าลูกสาวพิเศษ
ฮัลโหลอ่ะ พิเศษ อืม นี่พิเศษ
อันนี้ยังเล็กอยู่
อืม
กินไม่ถึง
โอเค
แค่นี้นะคะ